ฟรีคิกลูกนี้นะครับบางจีก็จะเป็น รับหน้าที่นะครับเตะฟรีคิก จังหวะสั้นๆอย่างเงี้ยโอ้โหน่ารักน่าลุ้นน่าจะซัดเลยดีกว่า ซัดรถ ซัดรถซัดรถ เออเห็นไหมเรียบร้อยครับโอ้โห สุดยอดครับ เดี๋ยวต้องไปดูภาพช้านะครับภาพรีเพย์ <laughs> สุดยอดสุดยอดนะครับสิงห์พยัคฆ์ขึ้นนำแล้วนะครับสองหนึ่งครับ เอเมื่อกี้เมื่อกี้ก็เข้าไปลูกนะครับ จังหวะนี้ก็หวังว่าจะ เข้าอีกเหมือนเมื่อกี้ครับ รอจังหวะสัญญาณนกหวีดครับเอาครับ โอ้โห อ่าเข้าสู่ช่วงท้ายเกมนะครับก็ยังเสมอกันนะครับสองสองครับ ยัง โอ้โห เรียบร้อยครับ โอ้โหในประตูผิดพลาดนิดเดียวฮะโอ้สิงห์พยัคฆ์ขึ้นนำมาแล้วสามต่อสองครับ โกโก้ จะได้อีกไหมเนาะลูกโบกเนี่ยครับ ได้หรือเปล่าได้หรือเปล่าโอ้ย นิดเดียว โอ้โห นิดเดียวอีกแล้วอีกแล้ว
ถอนลงหลังดีกว่ามั้ง ไม่ได้ใช้แล้ว ไม่ฟาวนะ
โอ้จังหวะแบบเริ่ม แรงขึ้นเรื่อยๆครับ ทีมทีมก็พยายามที่จะเร่งเอาประตูให้ได้ครับ โอ้โห โอ้ยอีก อ่าพอมาครึ่งหลังนะครับสิงห์พยัคฆ์นี่ก็โอ้โห ติดเสาแม่เสียดาย จังหวะพอดีเลย โอ้โห เอ่อเกือบแล้วครับลูกที่สาม ก็สิงห์พยัคฆ์มา สำรองนี่แค่ตัวเดียวครับต้อง โอ้โห เรียบร้อยเลยครับ จังหวะนิดเดียว โอกาสมีนะครับสามสิบสี่ เอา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  โอ้โห อีกแล้วครับ สกอร์มาสามสามแล้วได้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  เออสกอร์มาสามสามจนได้ครับ เหลืออีกประมาณสองนาทีครับ ก็ไม่รวมทดบัตรเจ็บ
โอ้โห
อ้าว ได้ จุดโทษเฉย แต่สิงห์พยัคฆ์มาเสียจุดโทษท้ายเกมแล้วครับโอ้โห สกอร์ก็ยังสามสามอีก มาวัดกันครับ โอ้โห โดนนำจนได้ฮะที่สี่สาม ก็เป็นจังหวะสุดท้ายเหมือนกันนะครับของรวมเพื่อนนะครับตอนนี้ได้เปรียบอยู่ครับนำสี่สาม เออจะซัดเลยครับ หมดเวลาครับผม อ่าน่าเสียดายครับ ก็กีฬาดีๆบอลมันๆนะครับก็เจอกันทุกวันอาทิตย์นะครับเวลาหกโมงเย็นเป็นต้นไปนะครับ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเจอกันนะครับ